สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดว่อนคลิปลุงพล รัวด่าเดือด ทำตัวต่ำตมคิดว่าใหญ่มาจากไหน ล่าสุดโลกออนไลน์แชร์ว่อนคลิปลุงพลด่า โดยในคลิปเป็นช่วงตอนหนึ่งขณะที่ลุงพลกำลังไลฟ์ในโซเชียล และได้มีการระเบิดอารมณ์ด่าใครบางคน ใจความว่า เป็นใครกล้ามาร้องเรียนตน คิดว่าตนเองใหญ่โตมาจากไหน ทำชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันสนั่น และพากันคาดเดาว่าลุงพลหมายถึงใคร โดยเมื่อวานนี้ลุงพลด่าออกมาขณะไลฟ์ผ่านโซเชียล กูถามมึงหน่อย มึงใหญ่มาจากไหน มึงคิดว่ามึงเป็นใคร ใหญ่มากใช่ไหม คิดว่ามีอิทธิพลมากใช่ไหม จะดูถูกเหยียบย่ำใครก็ได้ใช่ไหม คิดว่าจะไปร้องเรียนใครก็ได้ใช่ไหม ยิ่งเป็นคนอย่างลุงพลจะยิ่งร้องเลยใช่ไหม ยิ่งร้องเรียนทุกเรื่องเลยใช่ไหม ทำตัวน่าสะอิดสะเอียนน่าขยะแขยง ไอชิงหมาเกิด ไอชาติหมา ไอสารเลว ไอระยำ กูไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนอย่างมึงจะเกิดมาเสียชาติเกิด ทำตัวต่ำตมขนาดนี้ได้ เพื่อที่จะแลกกับเศษเงินอันน้อยนิด ที่ได้จากการทำ YouTube คิดว่าคุ้มแล้วหรือ แต่ก็ยังไม่ชัดว่าที่ลุงพลด่านั้นหมายถึงใคร ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ